สวัสดีครับพี่ไม้พี่รมพรสินะครับพี่ไม้เริ่มแนะนำตัวได้เลยครับว่ามาจากที่ไหน
อุดร
คนอุดรบ่ครับโอ้ แล้วเป็นหยังคืออยากเฮ็ดงานบริษัทนี่นะครับ
พี่นี้ไม่มีเงินทอง
<laughs> บ่มีเงินบ่ครับก็เลยต้องมาเฮ็ด แล้วอยากทำงานบริษัทไหนมากที่สุดครับ
ทำงานแกรมมี่
แล้วจะมาที่นี่ทำไมวะ <laughs> แล้วอยากทำตำแหน่งไหนครับ
เป็นยาม
อ๋อเป็น Security สินะครับผม แล้วพี่เนี่ยจบการศึกษาระดับไหนมาครับ
จบป.6 หยุดการเรียนไว้
อ๋อทำไมถึงหยุดการเรียนรู้ไว้ล่ะฮะ
ความจนขวางทางศึกษา
โอ้ไม่มีตังค์แล้วครับเข้าใจครับเข้าใจ จากที่ดูมาหลังจากที่จบป.6 พี่ก็มาเป็นกรรมกรในกรุงเทพพี่รู้สึกไงกับอาชีพนี้ครับ
เฮา คือผู้อยู่เบื้องหลัง
ภูมิใจเนาะการเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของอะไรสักอย่างเนี่ยมันน่าภูมิใจจริงๆนะ เข้าใจเลยแค่นี้แหละครับผมก็การสัมภาษณ์ก็มีแค่นี้แหละคงไม่ถามอะไรเยอะหรอกยังไงจะติดต่อไปอีกทีนะครับ
เจ็บ เมื่อไรก็โทรมา
ผมไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเจ็บพิงปะโถ